สวัสดี Valorant ชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับคลิปแข่ง Valorant กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับผมได้เชิญผู้เล่น rank Immortal ถึง 10 คนด้วยกันนะครับมาแบ่งทีมสู้กันนะครับผมจะเดือดขนาดไหนนะฮะก็รับชมนะครับใครอยากร่วมสนุกลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปวิดีโอครับผมแต่ถ้าเป็นแมตช์ธรรมดามันก็ธรรมดาไปถูกไหมครับผมเลยให้ฝั่งหนึ่งใช้จอ 144 Hz นะครับและอีกฝั่งหนึ่งใช้จอ 60 Hz นะครับความต่างเฮิร์ตของจอนะฮะจะมีผลต่อการเล่นขนาดไหนเราไปรับชมกันเลยครับ
เอา one way ป่ะครับหรือว่า smoke ปกติ
ตอนนี้คือชิลมากเลยเพราะว่า
one way ก็ได้
อ้างได้ชนะ
one way ดีกว่า one way นะ เราจะหล่อยยิงตีนเขา
ชิลมากอะคือแบบแพ้อ้างได้อะ
แบบเรา60 เฮิร์ตซ์ไง
I'm going above.
ของ smoke ลองโลกหน่อยแล้ว เปิดเลยป่ะครับ
โอเคเขาเซตยูฮอ
B ไม่มีเซต A เซต A
ห้องน้ำตัว
เข้าไปแล้ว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 
ห้องน้ำสอง Cypher 90 Cypher 90ห้องน้ำ
ซ้ายสองอะไร
เดี๋ยวค่อยรีบ
เข้าซ้ายละทีบ็อกทีบ็อกทีบ็อก
triple triple
ขอมาอยู่พอ
โอเคสองตัว
สองตัวสองตัวสองตัวแอตตาสับ
โอ้ อ้าว
ไม่ใช่
ได้ไทยได้ไทยได้ไทย
ห้องน้ำให้
เอาดูดตรงนี้ไหมผมดูดให้หรือว่าจะหมาเช็ค
เอาหมาเช็คเรียน
โอเค
มาให้ก็ได้
นี่ Cypher A นะ
Skye B Cypher บนกล่อง
มาผมนำเลยนะ สวยครับ
ผมแฟดดอกให้
กายอยู่ผมแฟดขวา
ผมได้หลังเหมือนเขาโยกหมดแล้วนะ
ผมตั้นหลังซ้ายให้นะ
เฮ้ยหลังตัวหลังตัวช็อตตัว
หลังตัวนึงครับ
วางแล้ววางได้วางได้
CCTV มีครับ
ควัน ฮุก้า
มี elbow ตัวนึง
ตัวนึง
elbow มี Ghost
โอเคครับโอเค
เล่นมาจาก
elbow ฮุก้า elbow elbow
สวยครับ
Cypher A
เพราะ one way
จะเล่นไหมครับหรือว่าจะโยก
ห้องน้ำเคลียร์เลย
ผมว่ามีตัวใกล้
เดี๋ยวผมไปเช็คใกล้
ผมมาให้
ไม่แรมผมครับ
กล้ามาตัวแอตตา
เล่นแรมสวย
เหมือนเอเหมือนเอสองตัว
มีคิวป่ะ
เฮ้ย A สอง A สอง A สอง
แบ็คไซด์ตัวหนึ่งนะแถวนี้
เข้า
แบ็คไซด์ก็กล่องเขียวครับ
เข้าบ้านผมแฟนให้ ผมไม่ได้ผมโดนตัด
แรมตัวนึงครับแรมตัวนี้เสียงแรมตัวนึง
ตายสวย
แรมตายครับแรมตายเก็บเงิน
เตะ
วางกล่องเขียวนะครับ
ที่สอง
ผมหลบนะ
Heaven ตัว heaven ตัว heaven ตัว heaven ตาย heaven เฮ้ย120 120
สวยครับ
ผมเล่นเลยดีกว่า
หรือว่า ให้ไซเฟอร์มา set B ให้ผมไป wall ห้องน้ำไหม
นั่นแหละ
ได้นะ
น่าจะโอเคกว่านะ
ได้ Cypher เล่น B ก็ได้
B
ผมดึงของ
โอ้ มาฮุกา
ถ้าผม smoke ลองปะ
ห้องน้ำ
ได้ได้ได้ ฮุกาตัวหนึ่ง ฮุกาสอง
smoke Hookah ให้ กับ A ผมกับ A เขาเข้าปะ
บีลองตัวหนึ่งนะยัง
ให้ผม smoke ว่า B long
บีลองทีพี
น่าจะเหลืออยู่
เมื่อกี้ Cypher มัน warp ใช่ปะ
ใช่ใช่
สวยครับ
เฮ้ยช็อต 5 5 5 5 5 5
เออ เข้าแล้วครับเข้าแล้ว
เดี๋ยว
Cypher 55
Spike planted. Last player standing.
ซีทีดาวแล้วนะ
แน่
ได้
ไม่ถ่ายครับไม่ถ่ายสะดุ้งเลย
แล้วผมเล่น ramp ให้เลยเหรอ
จะเล่นไหนอ่ะ
ลอง
ลอง
default
ก็ได้ได้ครับ
โอเค
เฮ้ยไม่คิดเสียงก็หลุดปะ
เล่น เล่นผลแล้วเล่นผลแล้ว
ผมมาให้
ไม่คิดเสียงแอตตาหรอ ไปอ๋อเขาบอกห้องน้
แอนด้าตรงนี้หลังไซ หน้าห้องน้ำมีตัวนึงครับหน้าห้องน้ำตัวนึง
เลดอยู่หอ
ำห้องน้ำติดบอลนะ
เสกหน้าห้องน้ำอะ
รอวอลแตกไหมผมมีอันตีผมอันตีกลางให้
ได้
วอลใกล้แตกแล้วนะ
ก็แตกละ
เอาผมแฟนให้
โดนสโลนะโดนสโลโดนสโล
จะเข้าแล้วบอกนะ
ผมห้องน้ำพร้อมนะ เขาสโมกอ่ะ นอกน้ำ
เป็นให้
เสกตรงปิงนะ รู้สวย
30 seconds left.
ไอ้หลัง
มีฮอมีฮอครับ
Spike down A.
ไอ้ต้าเจอเพื่อนนะปะผมเอาตัวนี้ฮะ
ไม่ครับ
วางบอมให้
สกายซีที
ไม่ผมโดนแฟด
มีตัว
มันที่บนบล็อก
80ตัวไอ้ตรงความเขียว
ดับฟ้า
สวย
เทค80แล้ว
Last player standing.
อยู่หอ
One enemy remaining.
โอ้ยครับยังสวย
โอ้โห
But close enough, eh?
โอ้เมื่อกี้โทษเลยไม่ปิดไมค์
เฮ้ย
เจ็ดบีลอง
ฮุก้าเต็มเลย
ซัมมอฮุก้าให้
โอ้โหไซเฟอร์เยอะจัดแล้ว
ออฟลงบี
ฮุก้าลงแล้วสองตัว
หยุดละ ในซ้ายแล้วในซ้ายแล้วในซ้ายแล้ว
แพ้แล้วแพ้แล้ว
Spike planted.
โอ้เจ็ดอยู่บนนั้นอะเรียกว่าอะไรมัน เลยหน้า101
มีสามตัวเลย
โอ้ไม่โดนหัว755
ไม่ใช่ครับ
ในไทยในไทยในไทย
เดี๋ยวผมมาลองล็อกแรมเอเลตัวเนี้ยเขาโผล่ไป
กระโดดครับกระโดด
การเล่นตัวเหมือนเขา กลับเขาเรื่องกลับไว้
มีเลสอยู่
เอากลับบีไหมเอาไม่ได้
ได้ครับได้
เซฟเฟอร์ไปเบียร์นะ
เอ๊ะไม่ค่อยไม่ผมโดน
อ๋อโอเคโอเค
ผมโยกกับไซเฟอร์ฝั่งโน้นละ
ไปหาไซเฟอร์ได้
ผมตีแล้วนะ
ได้เลย
ได้อยู่เอ
เอาควันไปไหมผม
ไซเฟอร์อยู่เอลโบนะ
ไซเขียวแบบอ๋อยังไม่โอเค
แต่เอาบอมไปวางได้ไหมผมเซ็ตขอเซ็ตก่อน
กล้องไหนวะเนี่ยหน้ากล้องข้างบนนะ
อ๋อโอเค
ไม่เหมือนเป็นกล้องด้านบน
มี A2 นะมี A2
มีแถบตรงนี้ ฟังแถบ
ปัดผมไม่อยู่ผมปัด
เดี๋ยวผมแฟดให้
มีบีเยอะพี่จะเข้าบีเหรอ
เข้าได้นะเขาไม่เล่นสายมั้ง
โอเคผม
แต่ แบ็คไซด์สวย ชุบไหนอ่ะ
ชุบ A ครับชุบ A ชุบ A
30 seconds left.
เหลือไอ้ต้าไอ้ต้า
เขาน่าจะดันมา
Spike planted.
ลองออฟนะฮะ
ผม reload แป๊บ เดี๋ยวดูชับบีใกล้ให้
เซิร์ฟเฟอร์โลครับ
Last player standing.
ไม่ใช่ไม่ใช่
ห้องน้ำตัวหนึ่งครับ สวยครับสวยครับ
ผมมาฮะ
ด้านเตี๋ย เฮ้ย
อยู่หอครับ
ผมแฟดเข้าให้นะ
แบ็ค เตะตาย อยู่ฮอเลยอยู่ฮอตัวเดียวปะ
ฮอตัวหนึ่งฮอตัวหนึ่ง
ใช่เลยฮอตัวนี้ครับฮอตายครับ
ระวัง heaven นะระวัง heaven
One enemy remaining.
เฮเว่นครับ heaven
สวยครับ
ไม่รู้ดิผมล็อก frame rate มันหน่วง
ผมลองล็อก60นะทำไมมัน หลักวะ
Scout destroyed.
ผมล็อกให้
โอเคครับ ผมรอนะ
รอเคลียร์ ulti ก่อนนะครับ
โอเค
มียาวตัวนึง
ห้องน้ำตัวหนึ่งครับ
จะไปคุมยาวปะ ผมดันไปนะ เทคในไซส์ครับ
ก็สกายตัวหนึ่งเหรอ
มีสกายอีกตัวหนึ่ง B2 ครับเหลือเทคตัวหนึ่ง
ฟันให้ผมฟันให้
โอเคครับ
มีไอโบตัวหนึ่งครับ
Blocking vision.
ผมดูใกล้
ซีทีมีครับโอ้มีครับผมมีฮะ
เอลโบตัวหนึ่งครับไซเฟอร์
One enemy remaining.
สวยครับ
ไม่ไหวแล้วแม่ที่หลังไม่ออกคลิปละ
เดี๋ยวเอาคลิปละ
ขึ้น Radiant ก่อนค่อยออก
ใช่ไหมเสมอมาจาก Radiant อะ
อ๋อ
เสียงไอ้ชัดครับ
มันจะดูด
ห้าวอลเลยวะ
อยู่ช็อตนะ
วอลเลยวอลเลยวอลเลย
งัวทิ้งเหรอ
ใช่เก็บของ
บีเงียบ
ไม่เดียวเลยช็อตตัวนึงอะ
ห้องน้ำสองตัวห้องน้ำสองตัว ผมกลับ
พอเข้าแล้ว สอบเข้าแล้วสอบเข้าแล้ว โอ้โหจังหวะ
เจ็ดเจ็ด โอ้ยิงใครไม่เคยตายเลย
แอตตาเซตหน้าห้องน้ำ
ผมตีนะ
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับ
เลยครับ
ผมเก็บควันนะ
เฮ้ยห้องน้ำมีตัวหนึ่งเศษ
มีโบตัวเดียวครับมีโบตัวเดียว
ผมวางนะ
เศษมาจากเอ
สกายอยู่แอร์โบนะ มา
โอไซส์สี่ตัวได้อะ
โอ้ยผิด โอ้โห
One enemy remaining.
ซ้ายครับซ้าย
สวย
เอาป่ะครับ
โอ้โหมือลั่น ออฟเหรอครับ
มีใครจะเล่นไหม
ผมเล่นให้ครับ
ตาสุดท้ายตาสุดท้ายแล้ว
เจ้าผมยิงไม่โดนละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดูนะ
เจ็ด
ไปไปไป ดูด วันเวให้
จากซ้ายอ่ะ
เอาควันไหมผมเจ็ดให้
ได้
โอเคครับ
แถบพังละ
ระวังหลังไซนะ
จะเข้าเลยปะ
เขาเรียกว่าผม
กล้องแตก
แฟนให้
ผมลองหลังควัน
ไม่มีแถบอีก แถบไหนวะ
มีแถบอยู่ขวานะอยู่ขวาอยู่ขวาอยู่ขวา
สกายทีทีสกายทีที
เอโบตัว78 78
ซ้ายตัวหนึ่งครับ
Last player standing.
โอ้ยไม่ทัน
เกือบแล้วเกือบแล้ว
Shame. I love explosions.
เลน่านี่เหมือนเรเดียเลย
เขาโหดจริง
เลน่า
ชนะได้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 
โอ้ Immortal 10,000อะไรกันเนี่ย
ชนะได้ชนะได้ชนะได้ เพราะว่าเมื่อกี้เขาเล่นผมว่ายังไงก็ต้องมีห้องน้ำสองตัวเขาเล่นอ่ะเขา stack กันสองตัว
ใช่ใช่เขาเดินเป็นคู่อ่ะ
ใช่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 เราแบบเซตของให้ ผมดูตรงนี้นะ
เดี๋ยวกล้องดูห้องน้ำไว้ก่อน
ได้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 
เดี๋ยวผมแฟดนะ
จะเข้าแล้วบอกเดี๋ยวดูให้
ห้องน้ำตัวหนึ่งเจ็ดเดินมาแล้ว
เออ back site กองเขียวตัวนึงฮะ
Triple triple ยูฮอลเคลียร์
แรมเคลียร์
back site สอง back site สอง
บอกให้
site สอง site A สาม
ให้
ห้องน้ำตัวนึง
warp ตัว warp ตัว warp ตัว
ไม่ผมเลย
90 90 90 90
โอ้โห
ครับ
Cypher 90อยู่ห้องน้ำ
โอ้โห
ได้ได้
B B ครับ B
โอเคลองตัว
กล้าเยอะฮุกก้าเยอะ
Hookah ครับ Hookah สองตัวสุดท้าย
92แล้ว92แล้ว
ยังไม่โดดนะ
มีตัวนึงติดอยู่ในมุมขวามุมขวามุมขวา
ผมอ้อมหลังผมอ้อมหลังเขา
สวยฮะ
ชนะได้ชนะได้
Easy easy
เสียวหลังอะ
ผมว่าหลังมันตัวนึงแน่เลย
โอสโคป
โนโคบว่ะเสร็จแล้ว
ใช่
สกายกับแอตตาฝั่งนู้นก็เหมือนฝั่งเราอะ
มาฮ้องไง
ประมาณว่าฝีมือมาตรฐานนะประมาณนี้ ส่วนไอ้แถวๆข้างบนนี่คือโหดไป
แล้วมันคือโหดไป
อะไรพวกมีองค์วะ
เลด B ครับ
อ๋อโอเคโอเค
Here.
สั้นเงียบครับ
เขาดูด A short อยู่
เสกโผล่สั้นนะ
อยู่ shower ตัวหนึ่งครับเขาเก็บควันนะ
วิ่งวิ่งเข้า long
โอเคเดี๋ยวผมยกไป B
Here.
อยู่ shower ตัวหนึ่งครับ
หมา บีหมาบี
ฮุก้าโผล่หนึ่งฮะเลน
สักกลับอ๋อเขาบอกฮะกลับแล้วปะ
เลนโผล่
เฮ้ยลอง
เดี๋ยวไม่ช่วยบีก่อนเลย
มีลองเขามีลอง
เสร็จ A ครับเสร็จ A ครับ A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 
สวย
สวยครับ
เดี๋ยวแฟนให้
ใกล้ล่าสุดอยู่บีครับ
อยู่ขวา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 
ยังอยู่การ์เด้นอยู่เลย
ลิงครับลิง
ส่งตัว
เฮ้ย
ใช่
เข้าวับ
จีครับ
จีครับ
จีจีครับผม
They have no idea how heartless I am.
ขอไว้ชื่อในคลิปได้ไหมอ่ะ
แอตตาโคตรดิฟอ่ะ
ผมรู้สึกว่าผมอยู่แบบพวกโกเนี่ยแล้วให้อิมมาตบอ่ะ
เราครับ เป็นไงกันบ้างทุกคนคุยกันหน่อยครับ
ไม่เป็นไรเลยครับ
เลน่าโหดมากครับ
เดี๋ยวนะผมปาครับผมครับ
ผมเอาเกมได้เลยปะ
ปรับเบอร์ชื่อนะครับปรับเบอร์ชื่อ
ขอเบอร์ชื่อครับขอเบอร์ชื่อ
เฮ้ยวันนี้เปลี่ยนชื่อได้ดีดีดี
ไม่เป็นไร
ก็ของเปลี่ยนชื่อหนีเลย
เปลี่ยนชื่อนี้เลยเหรอ
ไม่เป็นไรทุกคน
เจอ combo แอตตากับไซเฟอร์ห้องน้ำไปหัวหมุนเลย
โห ผมยิงหัวแต่เข้าตัวหมดเลย
เล่นโคตรดี
ผมก็ไม่รู้จะถามอะไร
ผมก็พูดอะไรไม่ออกเหมือนกัน
ครับผม ก็ดีครับ ดีครับ โอเคขำๆทุกคนไม่ต้องซีเรียสนะครับ
ครับผม
โอเคนะขอบคุณมากครับวันนี้ผมก็ไม่รู้จะสัมภาษณ์อะไรเนาะก็ตามนั้นแหละครับ
เอ้ยคามุย
โอเค ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณที่มาร่วมสนุกกันนะครับ
ครับผม
ใครอยากฝากช่องทางไหนก็DM มาได้นะครับ ขอบคุณครับเจอกันเจอกันโอเคนะครับ
ครับผม
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ ถ้าคลิปวิดีโอนี้ได้สื่อสารอะไรบางอย่างที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดหรืออาจก่อดราม่าได้ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ซึ่งก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปวิดีโอเนี้ยดีนะครับ ก็สามารถกด subscribe เพื่อติดตามกันได้นะครับผม ถ้าเห็นว่าคลิปวิดีโอเนี้ยมันดีจริงๆนะและอยากให้คนอื่นเห็นด้วยนะครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับเพื่อเป็นการดันคลิปเราไปสู่สายตาของน้องที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับสำหรับใครที่อยากให้เพื่อนของคุณดูสามารถกดแชร์ไปได้เลยนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ก่อนคอมเมนต์นะครับผมขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณนิดนึงนะครับ เพราะเรื่องบางเรื่องเป็นเรื่อง sensitive นะครับผม แล้วท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอถัดไป see you ครับผม
Forever.
Just in this dream forever.